ผู้คนที่รู้ข่าวและข้อมูลรีเซ็ตการเงินโลกส่วนใหญ่ต่างรู้สึกเหมือนสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเดินช้าเกินไป คนที่ติดตามหลายท่านสาเหตุที่ล่าช้า ขอเพียงทุกคนรับรู้ จุดแรกปีศาจรัฐลึก Deep State ใหญ่กว่าที่ทุกคนจะจินตนาการได้ อย่างที่สองเบื้องหลังมีของชนชั้นสูง elite พวกเขาครองโลกมานานนับ 100 ปี และอันดับที่ 3 ในส่วนที่เปิดเผยได้ประธานาธิบดีทรัมป์และกองทัพต่างชาญฉลาดลึกไม่เดินเกมประมาทคนปฏิบัติการ พวกเขาพลาดไม่ได้เลยแม้แต่สักครั้งเดียว พวกเขาปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างมีศักดิ์ศรีสูงสุด ด้วยการใช้เวลาและสถานการณ์เศรษฐกิจโลกบีบรั้นฝ่ายรัฐลึก Deep State ชนชั้นสูง Elite Cabal จงเชื่อมั่นว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของ White Hat หมวกขาว ด้วยการรีเซ็ตสกุลเงินทั่วโลก 209 ประเทศ นับจากแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่มีการล่าช้า รอเพียงตามกฎหมายของศาลยุติธรรมโลกที่กรุงเฮกประเทศสวิตเซอร์แลนด์กำลังตรวจสอบเอกสารรีเซ็ตโลก กองทัพกำลังรอศาลยุติธรรมโลกที่จะตัดสินอย่างเป็นระบบ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางกฎหมายเดี่ยวระหว่างประเทศ